เอ๊ะทำไมสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยตั้งใจจะกระทำต่อบุคคลคนหนึ่งแต่ผลร้ายแรงของความตั้งใจนั้นเนี่ยมันไปเกิดกับอีกบุคคลหนึ่งนะคะโดยที่พลาดไปจะเกิดความผิดขึ้นกี่บทหลายบทหรือว่าบทเดียว สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับพิมพ์นะคะกับช่อง Law Talking by PIMPRiE นะคะ พิมพ์พลีพิมพ์พลี <laughs> Law Talking by PIMPRiE ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการกระทำโดยพลาดนะคะ เป็นกฎหมายอาญาค่ะ มาตรา หกสิบ เอ๊ะทำไมสมมุติว่า ถ้าเราเนี่ยตั้งใจจะกระทำต่อบุคคลคนหนึ่งแต่ผลร้ายแรงของความตั้งใจนั้นเนี่ยมันไปเกิดกับอีกบุคคลหนึ่งนะคะ โดยที่พลาดไปจะเกิดความผิดขึ้นกี่บทหลายบทหรือว่าบทเดียวนะคะ หรือว่าถ้าเราเห็นกันตามข่าวในหนังสือพิมพ์ เช่นว่านายกอไก่ตั้งใจจะไปยิงนายขอไข่ แต่ว่ากระสุนไปถูกนายคอควายด้วยแบบนี้เนี่ยจะถือว่าผิดอะไรบ้าง แล้วก็ผิดแค่ไหนรับผิดต่อใครยังไงนั่นเองเป็นต้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายให้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเป็น เหมือนตุ๊กตาให้ดูก่อนนะคะ อันดับแรกสมมุติว่ากอไก่นะคะจะไปยิงขอไข่ แต่ไม่โดนขอไข่ คือเจตนาจะไปฆ่าขอไข่แล้ว แต่ว่าไม่โดนขอไข่ค่ะ กระสุนดันไปโดนคอควาย ซึ่งเป็นบิดาของนายกอไก่เอง แบบนี้นายกอไก่จะมีความผิดอะไรบ้างนะคะ คือสมมุติว่านายคอควายเนี่ยถึงแก่ความตายเลย แต่นายขอไข่ไม่เป็นไรเลยนะคะ ความผิดของกอไก่ได้แก่นะคะ มีความผิดทั้งหมดเนี่ยสองบทด้วยกันนะคะ บทแรกก็คือความผิดต่อขอไข่ค่ะ กฎหมายเขาไม่นิ่งดูดายค่ะ เขาก็ถือว่าสิ่งที่นายกอไก่ตั้งใจที่จะทำต่อขอไข่ แต่ว่าขอไข่ไม่เป็นไรเลยเนี่ย มันเป็นความพยายามแล้วค่ะ เป็นพยายามฆ่านั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะต้องรับผิดต่อนายขอไข่ฐานพยายามฆ่าโดยเจตนานะคะ ส่วนความผิดกับคอควายที่ถึงแก่ความตายเลยเนี่ย กฎหมายก็ถือว่าเป็นความผิดด้วยค่ะ ก็จะเป็นการเจตนาฆ่าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นการกระทำโดยพลาดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามาตรา หกสิบ เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าอะไรนะคะ มาตรา หกสิบ นะคะ เขียนว่าผู้ใดเจตนาที่จะกระทำต่อบุคคลหนึ่งค่ะ แต่ผลของการกระทำเกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไป ให้ถือว่าผู้นั้นเนี่ยกระทำโดยเจตนาแก่บุคคลซึ่งได้รับผลร้ายจากการกระทำนั้น แต่แต่ในกรณีที่กฎหมายเนี่ยบัญญัติให้ลงโทษหนักขึ้นเพราะฐานะหรือ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างผู้กระทำของบุคคลที่ได้รับผลร้าย มีให้นำกฎหมายนั้นมาใช้บังคับเพื่อลงโทษผู้กระทำให้หนักขึ้นนะคะ อันนี้หมายความว่ายังไง กฎหมายเนี่ยปกติแล้วเขาจะมีกำหนดเอาไว้อย่างเช่นในมาตรา สองแปดเก้า มันจะเป็นบทกำหนดโทษที่หนักขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่าการฆ่าบุพการีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องได้รับโทษหนักขึ้น มันมันมากเกินกว่าการฆ่าบุคคลทั่วไปหรือว่าการฆ่าผู้อื่นนะคะ แต่ถ้ามันเป็นกรณีนี้ก็คือเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ลงโทษหนักขึ้นเพราะฐานะหรือเพราะความสัมพันธ์ระหว่างผู้กระทำกับผู้ที่ได้รับผลร้ายอย่างเช่นในกอไก่จะฆ่าขอไข่แต่ดันไปโดนคอควายซึ่งเป็นพ่อของกอไก่เอง อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากอไก่เนี่ยไปฆ่าคอควายที่เป็นพ่อของตัวเองตรงๆเนี่ยจะต้องได้รับโทษหนักขึ้นหนักกว่าการฆ่าคนอื่นทั่วไป แต่เมื่อมันเป็นการกระทำโดยพลาดเนี่ยกฎหมายเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเอาในเรื่องของการที่จะต้องได้รับโทษหนักขึ้นเนี่ยมาใช้กับเคสนี้ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแต่แรก แต่มันเป็นการตั้งใจโดยพลาด ก็คือเป็นการกระทำโดยพลาดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น keyword แล้วก็เป็นเรื่องในมาตรา หกสิบ กฎหมายอาญาคือการกระทำโดยพลาดนะคะว่ากรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนั่นเองค่ะ ยิงปืนนัดเดียวนะคะ ผิดกฎหมายทั้งสองบท เพราะว่าดันไปพลาดโดนอีกคนหนึ่งนั่นเอง นั่นก็เป็นเรื่องของพลาดค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วการนำเสนอเรื่องพลาดง่ายๆนะคะ ต่อไปคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามชมกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ Law Talking by PIMPRIE ลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์แล้วก็มีสาระค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
Dream a little dream of.